คลิปนี้เราอยู่ที่วัดเทียนหัวประเทศมาเลเซียค่ะ
เป็นอีกหนึ่งวัดจีนที่สำคัญและเก่าแก่ที่สุดในกรุงกัวลาลัมเปอร์ นักท่องเที่ยวต่างประเทศและในประเทศต่างก็พากันมาสักการะบูชาเจ้าแม่ทับทิมที่นี่ค่ะ วัดนี้เด่นเรื่องความรัก คู่แท้และความสัมพันธ์ เกือบจะทุกครั้งเลยนะคะ ที่เรามาจะมีคู่รักมาถ่ายพรีเวดดิ้งที่นี่กันเยอะมากเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศรอบๆวัดและข้างในวัดกันค่ะ